มีสองครับ
มีสองโคมเนาะ
แม่หนึ่งครับ
แม่หนึ่ง
ร้อยสี่สิบบวก โอ้บอกเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มพันล้าน
เบิ่มพันล้าน ซื้อสองครับ
แม่
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ครับ เป็นควายแม่ลูกลูกแม่ติ
ครับลูกแม่
ลูกเดี๋ยวค่อยเบิ้งพี่น้องเบิ้งรายละเอียดตัวแม่
สอศิริชัยฟาร์มบริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่ง สายพัฒนา เขาอยู่กับคุณพ่อหยังครับ
พ่อเตี้ยครับ
พ่อเตี้ยบอกบ้านพี่น้องเนี่ยพ่อ
บ้านหนองบัว ตำบลโนนสะอาด
ครับ
อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับมื้อนี้มีจักโคมพ่อ
มีสองครับ
มีสองโคมเนาะมาเบิ่งตัวแรกก่อน ตัวแรกแล้วซื้อว่าแม่หยังพ่อ
แม่หนึ่งครับ
แม่หนึ่งผมสูงเดี๋ยวพ่อ
ร้อยสี่สิบบวก
ครับโอ้ไทย สูงเท่อเรื่อเลยพี่น้อง เป็นกล้วยแม่ลูก ลูกแม่ แล้วเบิ่งตัวแม่แล้วก่อน เราได้ลูกจากตัวแล้วพ่อ
ตัวสามยุนยุนกับแม่ลูกกับแม่นี่นะครับ
ครับตอนนี้ท้องเราเด ท้องว่างบ่ ท้องว่างสิพ่อ
ท้องว่างครับ
ตอนนี้ท้องยังว่างเลยพี่น้อง ความสูงมาตรฐานลำตัวยาว มีตำหนิบ่พ่อ
บ่ครับ
บ่มีเนาะนุ่มสีเต้าครบ
สีเต้าครบ
แม่ลูกลูกแม่สิเปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อ
สิบสามห้าครับ ห้าพันครับ
ครับ แสนสามหมื่นห้าพันเนาะ
อ๋อ
จะพาพี่น้องไปเบิ้งตัวลูกพี่น้อง ตัวลูก ลูกเป็นลูกตัวใดพ่อ
ลูกบัก สร้างเถอะ โอ้บักเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มพันล้าน
เบิ่มพันล้าน
ได้จากเดือนแล้วเหรอพ่อ
สองเดือน
เป็นตัว
สองเดือนบ่เต็มดีหรอก
กำลังสีนั่นพี่น้องกำลังสีงามสีใหญ่ สองเดือนเรื่องเอกสารเนี่ยพ่อ ลูกเบิ่มพันล้านอันนี้ใบของเรา ราคาพร้อมลูก ท้องยังว่างพี่น้อง
ท้อง
ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้อยู่ครับ
กิ่งกลางมาหาพ่อเราได้ ไปเบิ้งโคมที่สองเลยพี่น้องอันนี้เป็นลูกเบิ้ม พ่อโคมที่สองพี่น้อง แล้วซื้ออย่างพ่อ
ซื้อสองครับ
แม่สอง โอ้เป็นควายสายอนุรักษ์ด้วยพี่น้อง แม่สองนี่ความสูงแล้วเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ครับอาจจะสูงก็นั่นอยู่เบื้องสูงอ่ะ เราเป็นควายอ่าง หน้าเขาเราคือ มาตรฐานพี่น้อง เป็นควายแม่ลูกลูกแม่ติ
ครับลูกแม่
ลูกเดี๋ยวค่อยเบิ้งพี่น้องเบิ้งรายละเอียดตัวแม่ก่อน ตัวนี้กันโครงสร้างเราใหญ่ ท้องเราเป็นยังไงพ่อ
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะ ไปเรียกพ่อพันธุ์ใส่เอาโอ้หางเราปั่นโมล่าวะ
ลูกมันน้อยอยู่
พวกหางลำ ไว้หัวนุ่มดำๆนี่เราทรงลูกอ่องคอชัดเจน แล้ววนหาลูก แข้งขาใหญ่บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่
เราได้ลูกจากตัวแล้วมั้ยพ่อ
สามตัวนี้แล้วครับ
สามตัวในท้องหรือว่าโอตัวในท้องบ่ทัน
สามตัวลูกอ่อนนี่ละ
ตัวลูกก้อนนี่เนาะ ครับ แม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่
สิเปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อ
สิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ดเก้าพันครับ เออสิบเก้าครับสิบ
หนึ่งแสนเก้าพัน
ครับต่อได้ คุยกันได้
ตัวนี้ต่อได้ว่าสั่น ทุกตัวต่อได้เบิดล่ะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ แสนหนึ่งกับเก้าพัน เบอร์โทรศัพท์นะพ่อ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่ห้าสอง
สี่ห้าสอง
แปดหนึ่งสี่ห้า
แปดหนึ่งสี่ห้า ครับจริงกลางมาหาเรามักคมใดไปเบิ้งตัวลูกเลยพี่น้อง สาวเด้อพี่น้องอันนี้ตัวลูกสาวเราได้จากเดือนแล้วพ่อ
สองเดือนครับ
ได้สองเดือนเนาะเป็น มีสายป่ะพ่อ ลูกกลมมาสั่นโอ้ห้องคองามแท้วะ หน้าตาแล้วดี ครับผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางมาหาพ่อเตี้ยเราได้ มัก คมใดก็ได้ สั้นก็ไว้สมีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ